สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม อ่าวันนี้คืองานแห่คืนสุดท้ายนะครับตรุษจีน จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม คนเยอะมากเลยนะครับผม คนนี้เต็มมหัศจรรย์เลยนะครับ อันนี้จะเป็นงานประเพณีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็จะเป็นงาน เขาเรียกว่าตรุษจีนปากน้ำโพนะครับผม จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้จะเป็นการแสดงณหน้าเวทีนะครับผมการโชว์การแสดงทุกคณะนะครับ นี่ผมก็จะยืนอยู่ตรงอ่าเขาเรียก มหัศจรรย์นะครับ เพราะว่าที่นั่งไม่มีแล้วนะครับเต็มหมดแล้ว
เสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับโรงเรียนเขาทองพิทยาคม
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะอาจารย์ผู้ควบคุมการฝึกซ้อมนะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเขาทองพิทยาค่ะท่านผอสุกิจดันเจริญค่ะและท่านรองผู้อำนวยการท่านรองน้ำพึ่งประมาศนะคะคือถ่ายภาพกับน้องๆด้านบนเวทีนะคะรวมไปถึงคณะครูผู้ควบคุมการแสดงทุกท่านนะคะคุณครูสุมาลีดำรงชัยค่ะคุณครูปิยนุชมั่นศิลป์ค่ะคุณครูรัตนาวดีโมรารายนะคะคุณครูรสสุกลขันกสิกรค่ะคุณครูพิมพ์ชนกมูดอนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น หุ่นโคมไฟนะครับ สำหรับ ถ่ายรูปกันได้นะครับผม
เรียนเชิญเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการแสดงที่สื่อถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมนะฮะ ทางจีนนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะซึ่ง
ถือว่านะครับลูกหลานชาวนครสวรรค์นะครับก็ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมนะครับประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพครับ
ค่ะก็จะเห็นนะคะถึงแนวคิดแล้วก็คอนเซปต์ของการแสดงชุดนี้นะคะมาจากธีมงานตรุษจีนนครสวรรค์ในปีนี้นั่นเองนะคะที่มีการกำหนดให้ดอกเหมยเป็นส่วนหนึ่งของคอนเซปต์งานตรุษจีนในปีนี้แสดงให้เห็นถึงชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะได้ร่วมกันประดิษฐ์โคมลอยลายเหมยเพื่อใช้ในการเฉลิมฉลองในช่วงของเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งในชุดการแสดงนะคะก็จะ จีนค่ะชาวไทยเชื้อสายจีนรวมตัวกันชักชวนกันไปร่วมงานเทศกาลตรุษจีนในช่วงที่สองเป็นการประดิษฐ์โคมลายเหมยค่ะช่วงที่สามเป็นการร่ายรำโคมลายเหมย นะคะก็จะสังเกตเห็นได้ว่าโคมที่นำมาใช้นะคะจะเขียนเป็นลวดลายดอกเหมยนั่นเองค่ะ
ก็นับว่าเป็นการแสดงสวยๆงามๆนะครับที่จะ มามอบความสุขมาอวยพรปีใหม่ให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับการแสดงนะครับผ่านไปเพียงชุดแรกเท่านั้นนะเรายังมีอีกหลากหลายชุดการแสดงที่จะมาทำให้กับทุกท่านที่มาเที่ยวในงานตรุษจีนปากน้ำโพ จากโรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยาวาสนะฮะรวมถึงโรงเรียนเทศบาลวัดสุคตวรารามนะครับแล้วก็โรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำโพใต้วง Yellow Right นะครับแล้วก็ศิลปินนะครับชื่อดังในวันนี้
ค่ะ
กระแตกระต่ายแบบเต็มวงเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะอยู่ดูนะคะชมมินิคอนเสิร์ตนะคะเรียกได้ว่าคอนเสิร์ตจัดเต็มของกระแตกระต่ายวันนี้เขาจะมามอบเสียงเพลงเพราะๆความสนุกสนานด้านหน้าเวทีอย่าง
วันนี้ดาราก็มานะครับผมมีอย่าง
การแสดงชุดต่อไปนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงที่
เมื่อคืนนี้ก็มีใบฟงใบเฟิร์นมานะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับของเมือง
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกฟิล์มรัฐภูมิ
นครสวรรค์นั่นก็คือกลองยาว
โดนประกอบลำ
นะครับถ้าพูดถึงกลองยาวเนี่ย
หลายคนนะครับดาราที่มา
หลายท่านก็คงจะต้องนึกถึงจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งกำเนิดนะครับที่มีการละเล่นกันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับกลองยาวนะแล้วก็ได้ไปสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับจังหวัดนครสวรรค์ไปทำการแสดงมามากมาย
คืองานใหญ่มากครับผม
ทั่วประเทศนะแล้ววันนี้นะครับทุกท่านก็จะได้รับชมการแสดงกลองยาวชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับจากโรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยาวาสหรือว่าโรงเรียนทสามนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สำหรับการแสดงกลองยาวนั้นนะคะทุกท่านก็จะได้เห็นในงานเฉลิมฉลองต่างๆนะคะแสดงความยินดีต่างๆแล้วก็วันนี้นะคะน้องๆได้นำมาผสมผสานนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานไทยจีนได้อย่างลงตัวเลยสำหรับการแสดงชุดนี้ค่ะ
ใช่ครับอีกสักครู่ได้รับชมการแสดงนะฮะเรียกได้ว่าวันนี้น่าจะมากันครึ่งโรงเรียนนะ
ใช
นะครับ
่
ไหนขอเสียงแฟนคลับนะฮะโรงเรียนเทศบาลวัดพรหมหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห
อ๋อ ไม่แพ้ กระแตขายเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องๆเนี่ยได้ทำการฝึกซ้อมกันมาเมื่อเราได้ทราบข่าวว่าใกล้ถึงงานช่วงเทศกาลตรุษจีนงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ผาน้ำโพแล้วในทุกๆน้องๆทุกๆโรงเรียนนะคะก็จะมีการจัดซ้อมฝึกซ้อมชุดการแสดงเพื่อที่จะเตรียมมาโชว์ด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะถือว่าน้องๆเนี่ยตั้งใจมาโชว์มากๆเลย
ใช่ครับ ครับผมนะฮะแล้วก็ทักทายนะครับท่านที่กำลังรับชมการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับวันนี้นะฮะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สิบเอ็ดนะครับสำหรับงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพปีที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับสามารถยังมาเที่ยวกันได้อยู่นะครับงานเรามีถึงวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะฮะอยากให้มานะครับเป็นส่วนหนึ่งในปีนี้ปีที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับทั่วบริเวณตลาดปากน้ำโพเนี่ยเรามีการจัดงานจุดต่างๆบูธต่างๆนะครับมีร้านจำหน่ายสินค้าอาหารมากมายนะที่บอกได้เลยว่ารวมของเด็ดของดีของดัง
ค่ะ ค่ะ
นะเมืองนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพไว้ในงานนี้นะของกินเยอะมากๆต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ยังยังกินกันไม่ครบเลยนะคะเพียงแค่เดินเข้ามาที่บริเวณงานนะคะก็จะรู้สึกถึงแบบไออุ่นของ
ของกินเยอะจริงๆครับผม
ครับ
ความเรียกว่าบรรยากาศนะคะสัมผัสแห่งเทศกาลตรุษจีนเรียกได้ว่าปีนี้นะคะทางคณะกรรมการจัดงานได้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เชิญชวนทุกท่านด้วยถ่ายภาพเช็คอินนะคะรวมไปถึงกับวันนี้ถ้ามาถึงที่งานแล้วอย่าลืมไปกราบไหว้ขอพรองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ป่าน้ำโพนะคะรวมไปถึงกับลานแก้ชงด้วยสำหรับใครที่บอกว่าปีนี้เป็นปีชงนะคะก็สามารถไปไหว้ขอพรได้ที่ลานแก้ชงแล้วก็รวมไปถึงกับกิจกรรมนะคะติดเกร็ดมังกรมงคลด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับรับสิริมงคลในเทศกาลปีใหม่จีนไปพร้อมๆกันนะครับแล้วครับพบกับการแสดงชุดต่อไปนะครับเป็นการแสดงกลองยาวนะครับแบบเต็มวงเลยทีเดียวนะฮะจากโรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยาวาสเสียงปรบมือ
นี่จะเป็นการแสดงจากโรงเรียนต่างๆนะครับผม ของชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
กองยาวทอสาวัดธมมาแล้วจ้า เอามาเลยมาเอามาเลยมามาได้ของเขาของเขาของกันจ้า โอ้ยอ่ะโอ้ย กองยาวสูงสูงสาวสาววัดทงพระนางประเด็นกองยาวสูงสูงสาวสาววัดทงพระนางประเด็นหน้ารู้สวยเด่นหน้ารู้สวยเด่นสมกับที่เป็นมรดกไทยเยาวชนรุ่นใหม่รักดนตรีไทยเล่นกองยาวเยาวชนรุ่นใหม่รักดนตรีไทยเล่นกองยาวกองยาวเรานะตั้งแต่โบราณมาทำมาเล่นกองยาวเรานะตั้งแต่โบราณมาทำมาเล่นหน้ารู้สวยเด่น หน้ารู้สวยเด่นสมกับที่เป็นลูกทุ่งกองยาวสมเด็จพระเจ้าข้าฟื้นฟูกองยาวมรดกไทยกองยาวมาเอ่ยกองยาวมาเอ่ยกองยาวคณะใหม่ๆต้องสีทางให้ของสาววัดธงกองยาวคณะใหม่ๆต้องสีทางให้ของสาววัดธง โกโก้เขาเรียกมะนาวยาวยาวเขาเรียกมะนาวโกโก้เขาเรียกมะน วยาวยาวพอเทียงมาดันสองกลมก็ถึงยาวสองกลมก็ถึงยาวเล่นสองมะนาวมาถือมานันตรา ใจเข้าไปอีกนิดชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยตะวันน้อยน้อยอยู่ในวงฟ้าลำลูกเอามาเชิญมาเล่นน้อยเย็นมาเชิญมาลำมองมาในตะวันสามมองมาในตะวันสามมา กับพี่เอ๋ย สายบัวสายบัวให้น้องเต็มตัวขันมาจะมาสายบัวสายบัวให้น้องเต็มตัวขันมาจะมาขอเดือนห้ามาแต่เดือนหกขอเดือนห้ามาแต่เดือนหกน้องเต็มหกให้ยากปากนาปากเป้ากระไรเล่นลมเชื่นชมกระชากระซิบปากเป้าใส่หน้าลูกจิกปากเป้าตัวนี้แสนจริงน่ารักยักษ์หนึ่งยักษ์สองยักษ์ชื่อไม่ยักษ์ชื่อคือไม่ยักษ์ยักษ์ยักษ์ ลิงมาขี่หลังเสือเอ้ยเสือมาขี่หลังลิง ลิงมาขี่หลังเสือเอ้ยเสือมาขี่หลังลิงขี่กันไม่เบื่อลิงขี่หลังเสือเสือขี่หลังลิง
พอดีจะสอบถามว่ามังกรจะลงน้ำตรงไหนอะคะ
อ๋อมังกรนี่นะครับ
ใช่ตรงไหนคะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับพี่จะเป็น
ใช่ไหมคะ
จะเป็นบริเวณข้างล่างหาดทรายครับผม
หัวใจ
อ่าใช่ใช่ครับผม
จะลงฉันก็ไม่ลง
ใช่ครับเพราะเพราะจะลงไปไม่มากหรอกครับเพราะว่าน้ำมัน
เธอถือ
ช่วงมันมันลงเยอะแล้วไงมันเป็น
เธอถือมาเหมือนดอกไม้เธอถือมา
มันวิ่งยาก <laughs> แต่สวยสวยมากสวยมากบอกได้คำเดียวเลย
รักกันนะ
ครับผมครับ
ไม่ได้แม่เราน้ำกันแม่เราก็หาหัวเรากลับเราก็กลับเรากันเลยเออเอ้ยเราเอ้ยชาติชายมาช้าช้าชาติชายมาช้าช้าหน่อยแม่ชนะในเรื่องเราเอ้ยเอ้ยเราเอ้ยชาติชายมาช้าช้าชาติชายมาช้าช้าหน่อยแม่ชนะในเรื่องเราเอ้ย ลำวงลำวงดาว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 ในลงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยหนุ่มเอ้ย มาลำวงกันดาวดาวมาลำวงกันดาวดาวของยาวลงยาวสักสองสักสองสักสองของยาวหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยมาลำวงกันดาวดาวมาลำวงกันดาวดาว ยวนยาเล ยวนยาเลหัวใจว่าเวไม่รู้จะเลไปหาใครอยากซื้อใจวนที่ได้หยุดย้อนอยากซื้อใจวนที่ได้หยุดย้อน
ฮัลโหลพี่ไอ้มังกรนี่มันลงเวที
จะเอามาชอบไฟชอบไฟ
มันขึ้นเวทีก่อนหรือว่าลงน้ำก่อนวะพี่ ใช่ไหมแล้วแล้วโชว์ที่หลังใช่ไหม โอเคจ้ะเพราะอยู่หน้าเวทีจ้ะขอบคุณครับ คนเยอะนะครับผมก็ไหลมาเรื่อยๆ ตอนนี้ที่นั่งก็ไม่มีแล้วนะครับผม เยอะนะครับพื้นที่ก็เยอะมากเลยนะครับผม
เทศบาลวัดพงศยาวา คือโอกาสบรรยากาศที่สมัย เรียนนี้จะดาวเด่นเด่นวิไล เราไปคุณธรรมประจำตน สีม่วงมุ่งมั่นอยู่ในจิต เหลืองหลีกธงชัยขยายผล เราเพื่อนมาเพื่อเยาวชน สิ่งทุกคนรวมใจรักสมัครสมาน โรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยาวาสทอสามร่วมศึกษาศิลปะพื้นบ้านแสดงกองยาว เรียนดีกิจกรรมเด่นเด่นเป็นนายฝ่ายคุณธรรมสำนักการศึกษาเทศบาลนครนครสวรรค์ กองยาววันนี้ของเราก่อนอากาศได้น่าจะไม่ตาท่านผู้ชมสนใจติดต่อเราได้ทางสาววัดพรหมให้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  ให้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 กองยาวของเราอยากดูเป็นที่เชิดชูชาวนี้เราเรายิ่งใหญ่ชาวนี้นักแสดงกองยาวเรื่องลือให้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  ให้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 เอาสีไฟประจำปีมาเลยละทีฉันก็เด่นนายก็เปิดมือก่อนเต้นแต่เนื้อมามาตรงยาวให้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  ให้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 ขอบคุณทำให้เราเข้ากันให้มันเราเข้าดีไว้เว้นเราตรงยาวชาวไทยแล้วมาไว้ตลอดกาลให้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  ให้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  โรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยาวาสทอสามขอลาไปก่อนจ้า
ก็ยังมีโชว์อีกหลายคณะนะครับผม
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับให้กับการแสดงจากโรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยาวาสทสาม
อันนี้จะเป็นโชว์ธรรมดาก่อนนะครับโชว์
เรียกได้ว่าเป็นการแสดงที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะสำหรับการแสดงกลองยาวผสมผสานกับประเพณีจีนด้วย
คือขั้น ขั้นกะมังกรนะครับผม
ใช่ครับ
นะคะ
น่ารักมากๆเลยนะครับตัวน้อยๆนะครับก็ตีกลองยาวเป็นแล้วนะฮะสุดยอดเลยนะครับต้อง
ค่ะ
เรียนเชิญคณะครูผู้บริหารของโรงเรียนทุกท่านเลยนะครับร่วมถ่าย
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
น้องๆนักแสดงทุกคนเลยนะครับ
ป้าหลานชวนชิมนะครับ
เรียกได้ว่า
น่ารักจริงๆ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่านะคะเป็นการแสดงที่ฟังแล้วรู้สึก อึกระทึกนะคะตื่นเต้นฮึก
อ่าฮึกเหิม